สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 24 มกราคมกับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้รวบรวมประเด็นนะครับหลังเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะพาเลซ 3-1 แบบจัดเต็มนะครับทั้งบทสัมภาษณ์ของคล็อปนะครับที่ชี้ถึงเหตุการณ์ที่ลิเวอร์พูลเล่นแย่แล้วก็ซูฮกหรืออาริซงเบเกอร์ด้วยนะครับรวมไปถึงเรื่องราวการมอบของให้กับแฟนบอลเดี๋ยวมาติดตามกันได้ในข่าวสารวันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับรถยนต์ Suzuki Celerio Compact Car ประหยัดน้ำมันขับขี่คล่องตัวนะครับ20 กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นราคาเริ่มต้นเป็นเจ้าของง่ายๆ 328,000 บาทผ่อนเริ่มต้น 1,999 บาทสนใจนะครับ มาดูกันที่ โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki Motor Thailand ได้เลยนะครับไปดูรายละเอียดไปทดลองขับได้เลยนะครับฝากเอาไว้ด้วยนะฮะ มาดูข่าวสารในวันนี้กันนะครับที่เตรียมมาฝากเพื่อนๆนะฮะก็ เริ่มต้นนะครับ นะเรามาดูตารางคะแนนกันก่อนนะครับหลังจากที่เมื่อคืนนี้เราไปชนะพาเลซมา 3-1 สรุปกันหน่อยลิเวอร์พูลมี 48 แต้มครับส่วนเชลซีชนะสเปอร์เนี่ยเชลซีก็ไล่มาเป็น 47แต่ว่าเราเนี่ยนะครับแข่งน้อยกว่าเชลซี 2 นัดนะดังนั้น ถือว่าแต้มเรายังได้เปรียบอันดับ 3 อย่างเชลซีอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับเราตามหลังแมนซิตี้อยู่ 9 แต้ม เรามีเกมตกค้างในมือตามหลังซิตี้อยู่นัดหนึ่งนะครับเกมเจอกับลีดยูไนเต็ดถ้าสมมุติเราเก็บนัดตกค้างได้จาก 9 เราจะเหลือ 6 ดังนั้นตอนนี้เรียกได้ว่าวิสัยเรายังมองเห็นอยู่ ยังอยู่ในวิสัยที่เราจะมองเห็นได้ว่าเห็นท้ายก้นซิตี้อยู่ยังพอลุ้นในระยะยาวไปจนจบซีซั่นนี้ได้ นะครับถ้าไม่พลาดเองซะก่อนนะฮะโปรแกรมนัดถัดไปนะครับ ตอนหลังจากนัดพาเลซเนี่ยเดี๋ยวเราจะเบรกประมาณ10 กว่าวัน นะครับ10 กว่าวันเนี่ยเพราะว่ามันเป็นช่วงเบรกหนีหนาวนะใครที่ไม่ได้มีโปรแกรมทีมชาติก็จะพักหนีหนาวไปแต่ว่ามันจะมีบราซิลนะพวกแก๊งบราซิลเราที่ต้องไปเตะทีมชาติแล้วก็มีญี่ปุ่นก็คือมินามิโนะที่ไปเตะทีมชาติเท่านั้น นะครับหลังจากนี้ก็จะกลับมาเจอคริสตัลพาเลซเกม FA คัพนะครับวันที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับ ส่วนประเด็นหลังเกมทั้งหมดเนี่ย ที่เกี่ยวกับ วิพากษ์วิจารณ์เกมแท็กติกต่างๆนานาแบบจัดเต็มเนี่ยอยู่ในไลฟ์สดของเมื่อคืนนี้แล้วก็ฝากไปดูกันด้วยนะครับไลฟ์สดหลังเกมเมื่อคืนนี้นะ แต่ว่าอันนี้ผมจะมาสรุปประเด็นอื่นๆสัมภาษณ์ประเด็นจากสื่อหลังเกมให้ฟังกันก่อนอื่นมาดู 5 ประเด็นจากสื่อเอาสั้นๆนะครับว่าสื่ออย่าง This is Anfield เนี่ยเขามองอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเกมนัดนี้ 5 ข้อ อย่างแรกเลยคือ ออกกลับมาทันนะฮะหายเจ็บกลับมาทันแล้วก็ยิงเป็นนัดที่ 2 ติดต่อกัน นัดที่แล้วคือยิงใส่เบรนท์ฟอร์ดคือโขกเข้าไปนัดนี้ก็จับบอลแล้วก็วอลเล่เข้าไปอีกนะครับ มีชื่อทำประตู 2 เกมติด ขณะที่ เกี่ยวกับแฟนบอลในสนามของฝั่งพาเลซนี่สำคัญมากเริ่มต้นเกมครับเขาอธิบายให้ฟังว่า โอ้โหแฟนบอลพาเลซนี่คึกคักมากแล้วมันสร้างบรรยากาศที่คึกคักแต่ลิเวอร์พูลใช้เวลาไม่ถึง10นาที ยิงนำ 1-0 น่ะก็คือเป็นลูกโขกของฟานไดค์คือปุ๊บและผ่านไปอีกสักพักหนึ่งลิเวอร์พูลมาได้ 2-0 อีก จากออกเลตแชมเบอร์เลนอีกเหมือนกับเสียงในสนามเงียบเงียบเลยฮะ แฟนพาเลซเงียบเลยเรานี่ถือว่าทำให้แฟนบอลพาเลซ เสียงเบาลงได้ภายในเวลาแป๊บเดียวแต่ พอหลังจากนาทีที่35พอเราเริ่ม35เป็นต้นไปเนี่ยเราเริ่มเล่นแย่แล้วก็รวมไปถึงในครึ่งหลังพอเราโดนลูกแรกปุ๊บเขาบอกว่าเสียงแฟนบอลพาเลซกลับมาและบรรยากาศเปลี่ยนไปเลย ทุกสิ่งทุกอย่างนี่กลายเป็นว่ากลับมาตรงข้ามหมดเลยฮะ นะก็เรียกว่าเสียงในสนามสร้างความแตกต่างได้ ข้อต่อมาครับก็คืออาริซงเบเกอร์เราคงไม่ต้องพูดอะไรกันมากฮะเดี๋ยวเราไปฟังบทสัมภาษณ์คล็อปกันอีกทีหนึ่ง ก็คือโคตรเซฟ Amazing มากๆครับมหัศจรรย์จริงๆเมื่อวานนี้แต่ละลูกที่เซฟคือยากๆทั้งนั้น มาติปครับเจอกับวันที่ยากลำบากที่สุด ก็ว่าได้เป็นหนึ่งในวันที่ยากลำบากที่สุดสำหรับมาติปในซีซั่นนี้เลยก็ว่าได้นะ ปกติปีนี้มาติปจะเล่นดีแต่วันนี้เล่นแย่ อาจจะทำให้เรานึกถึงวันที่แย่ของล็อบเลนวันที่แย่ของมาตินสเกอร์เทลอะไรแบบนี้เลยเนี่ยเขาเขียนแบบนี้นะคร่าวๆนะครับ ก็มันก็ต้องมีกันบ้างฮะวันที่เล่นไม่ดี ทีนี้ การลุ้นแชมป์ครับอย่างที่พูดตารางคะแนนไปเมื่อสักครู่นี้ยังคงเปิดให้เห็นโอกาสบ้างเล็กๆน้อยๆสำหรับลิเวอร์พูลแต่ หลังจากนี้มันก็ไม่ได้มีโอกาสให้เราได้พลาดเยอะแล้วเหมือนกับ ถ้าเราอยากจะลุ้นแชมป์จริงๆมันต้องชนะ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 อย่างเงี้ยแบบมันต้องแบบนั้นนะถ้าเกิดสะดุดสักนัดหนึ่งก็คงไม่น่าตามทันและอะไรแบบนี้แต่ถ้ายังชนะไปเรื่อยๆยังมีลุ้นเล็กๆอ่ะก็จะประมาณนี้ฮะ นี่คือประเด็นที่สื่อเขารวบรวมไว้5ข้อทีนี้มาดูบทสัมภาษณ์จากเจอร์เก้นคล็อปกันดีกว่าว่าเมื่อวานนี้หลังเกม ที่ชนะพาเลซ 3-1 พูดอะไรไปบ้าง อย่างแรกครับคล็อปก็บอกนะครับ พูดถึงอลิซงเบเกอร์ก่อนเลยคือจะไปพูดถึงคนอื่นไม่ได้ฮะต้องถามถึงคนนี้ก่อนเลยครับโอ้โห super save เซฟชีวิตนะฮะคล็อปบอกว่า ผมเนี่ย เดินไปบอกเขาตอนหลังเกมนะว่าขอบคุณ ที่ต้องหันหลังเซฟอีกแล้วก็คือ จำไอ้ลูกนั้นได้ไหมครับที่เหมือนโอลิเซ่จะชิปข้ามหัวแล้วอลิซงเบเกอร์ต้อง วิ่งตามหลังไปแล้วก็เอามือตะปัดออกไปอะนะวิ่งกลับหลังเซฟเนี่ยเจนเขาก็บอกว่าขอบคุณที่ช่วยวิ่งกลับหลังเซฟอีกแล้วนะฮะแสดงว่าเมื่อก่อนเคยทำ <laughs> อ่ะเขาก็บอกว่า อลิซงก็ตอบกลับผมมาว่านั่นคืองานของผมบอสนะซึ่งโอ้ยยอดเยี่ยมมากฟอร์มของอลิซงวันนี้นะเขาบอกว่าช่วยเซฟของเรา นี่คือ goalkeeper ระดับโลกของเรากลับมาแล้วนะแล้วก็ มันฟอร์มของเขาเนี่ยมันเหมือนกับ นวนิยายเรื่อง แจ็คเคลไฮอะไรสักอย่างเนี่ยนะในฟุตบอลเลย นะก็เอาเป็นว่าคล็อปก็ชมอย่างยิ่งเลยทีนี้มาดูเรื่องอื่นผมว่าหนึ่งเรื่องที่แฟนๆอยากรู้ก็คือ ทำไมลิเวอร์พูลวันนี้ถึงเล่นได้อย่างย่ำแย่ เจนเขาบอกว่าถ้านับแค่35นาทีแรกเนี่ยเราแบบว่าเหลือเชื่อสุดๆเลยเราเล่นกันได้ดีมากๆอาจจะดีที่สุดนัดหนึ่งเลยแต่ว่าคล็อปเนี่ยบอกนะบอกว่าแต่ถ้าจะถามถึงเหตุผลว่าทำไมถึงเล่นได้อย่างย่ำแย่หลังจาก35นาที หนึ่งสิ่งเลยอาจจะเป็นเพราะว่าความเข้มข้นเนี่ยแหละหลังจากเรา เล่นกับอาร์เซนอลมา ในสัปดาห์ที่ยากลำบากเนี่ยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาความเข้มข้นมันเหมือนจะลดลงเหมือนกับพอเรานำแล้วอ่ะ มันดูแบบเล่นแบบเอื่อยเฉื่อยลงไปความเข้มข้นมันลดลง จากสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ในพื้นที่สุดท้ายลายสุดท้ายของเราลายกองหลังเรา sloppy เล่นกันได้แบบแย่มากแล้วก็ในครึ่งหลังเนี่ยเห็นชัดเลยเรายืนกันไม่ compact พอยืนกันไม่เป็นกลุ่มก้อนยืนกันช่องห่างระหว่างการ pressing ก็ทำได้ไม่ดีลายแรกลายกองหน้า press สูงไปนิดนึงอ้าวกองกลางก็อยู่ห่างจากกองหน้ากองหลังก็อยู่เนี่ยในมันมี3ลายกองหน้ากองกลางกองหลังเนี่ย เขาบอกว่าช่องห่างระหว่างแต่ละลาย เจนเขาบอกว่าไม่ถูกต้องเลย แล้วก็ลายการยืนของเราเราเป็นทีมที่ยืนลายสูงใช่ไหมซึ่งแท็กติกเราคืออะไรเช็คล้ำหน้าใช่ไหมครับแต่วันนี้เราจับล้ำหน้าเขาแทบจะไม่ได้เลย ซึ่งพอเช็คล้ำหน้าไม่ได้ก็เป็นหลุดไงฮะโยนเป็นหลุดแทงเป็นหลุดเพราะเช็คล้ำหน้าไม่อยู่ครับ วันนี้ ซึ่งนั่นคือความผิดพลาดของเราเจนคอปก็ยอมรับนะครับ อ่ะโอเคผมว่าเราพูดกันไป เราทุกคนก็เห็นแล้วล่ะว่าฟอร์มการเล่นเมื่อวานนี้เราไม่ค่อยดีแม้ว่าจะชนะแต่ฟอร์มไม่ดีแต่ว่าเราลองสรุปภาพรวมหน่อยว่า ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย1เดือนเต็มๆเพราะว่าเดือนนี้จบแล้วมกราคมไม่มีเตะแล้ว1เดือนเต็มๆ ที่เราไม่มีซาร่ามาเน่เกอิต้ารวมไปถึงเตียโก้เนี่ยเจ็บตั้งแต่ต้นเดือนแล้ว แล้วเดี๋ยวจะกลับมาในช่วงเนี่ยต้นกุมภาพันธ์เนี่ยเดี๋ยวจะกลับมาแล้วแต่ว่า1เดือนที่เราไม่มี4คนเนี่ย เราก็ผ่านมันไปได้ อย่างมีนัดที่ทุลักทุเลเหมือนกันในเกมบอลทงบอลถ้วยนะแต่เราก็ผ่านนะบอลถ้วย FA คัพเราก็เข้ารอบบอลลีกคัพเราก็เข้ารอบบอลพรีเมียร์ลีก เราก็ชนะว่ะ เท่ากับว่านับจริงๆอ่ะบางคนอาจถ้าจะมองว่าสะดุดนัดเชลซี 2-2 แต่นัดนั้นมีซาร่า มีมาเน่นะ ดังนั้น มันมีความกระท่อนกระแท่นบ้างแหละแต่เรื่องของผลการแข่งขันผมว่า มันก็พอได้อยู่นะใช่ไหมเราเพื่อนๆลองพิมพ์เข้ามาว่านับแค่ผลการแข่งขันมกราคมที่ไม่มีซาร่ามาเน่นะเราจะไม่นับไอ้ธันวาคมที่เราไปสะดุดกันเองทั้งๆที่มีซาร่ามาเน่นะ เราลองพูดถึงเดือนมกราคมหน่อยว่าเพื่อนๆรู้สึกว่า มันก็ผ่านไปแบบกระท่อนกระแท่นแต่ผลการแข่งขันมันได้โอเคนะ พรีเมียร์ลีกก็ชนะหมดนะตอนไม่มีซาร่ามาเน่เบรนท์ฟอร์ดคริสตัลพาเลซ ก็ผ่านพ้นไปกุมภาพันธ์ก็เดี๋ยวจะได้ตัวหลักกลับมากัน นะครับ นักข่าวถามครับว่าเจนคล็อป เรื่องการลุ้นแชมป์เป็นยังไงบ้างคล็อปก็บอกว่าโอ้โหมันยังไกลเกินกว่าที่จะพูดนะไม่อยากจะพูดเรื่องนี้เลยเราแค่ต้องการที่จะชนะ ในแต่ละเกมให้ได้ก่อนเท่านั้นเราจะไม่คิดถึงเรื่องการลุ้นแชมป์นะตอนนี้สิ่งสำคัญคือชัยชนะเท่านั้น ส่วนอะไรมันจะเกิดเนี่ยเดี๋ยวไปรอดูเดือนท้ายๆ นะกับตอนท้ายๆนู่นค่อยมาว่ากัน คล็อปเขาว่าอย่างนี้ จริงๆยังมีประเด็นเรื่องอื่นๆอีกครับนะก็ เรื่องจุดโทษผมว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นดราม่าเล็กๆน้อยๆเหมือนกันว่าเอ๊ะสรุปแล้ว ไอ้ลูกที่โชต้าโดน ประตูออกมาขวางเนี่ยเป็น ถือว่าเป็นจุดโทษหรือไม่จุดโทษนะครับมาดูคล็อปพูดก่อนคล็อปก็บอกว่าผมยังไม่ได้ไปดูวิดีโอย้อนหลังตอนที่คล็อปเขาให้สัมภาษณ์นะแต่ว่าดิโอโก้โชต้าเนี่ยเขาบอกผมว่าเขาคิดว่าลูกนี้เป็นจุดโทษแน่ ซึ่ง เราก็น่าจะเห็นกันในสนามแล้วล่ะแล้วก็ VAR ก็เรียกดู ผู้ตัดสินก็ไปดูตรงจอ VAR ด้วย ซึ่งเท่ากับว่า ผมไม่รู้ว่าเราต้องการจะพูดอะไรเพราะว่ามันก็มี4ตาเนี่ย four eyes what is ก็มี4ตาที่เขาก็วิเคราะห์ออกมาแล้วว่ามันเป็นจุดโทษเขาก็พูดว่าไปตามนั้น นะ แต่แน่นอนครับ ในมุมของคนอื่นๆบ้างอ่ะเรามาดูมุมของพาทริกเวียร่าบ้างครับกุนซือของพาเลซนะ กุนซือของพาเลซนี่ก็คือเขาก็ไม่พอใจนะฮะเขาบอกว่าเราเนี่ยนะกำลังแบบบุกใส่ลิเวอร์พูลกำลังแบบเจาะลิเวอร์พูลเลย ซึ่งมันเป็นความหวังของเราที่มีโอกาสที่อาจจะกลับมาตีเสมอ 2-2 ได้แต่จุดโทษลูกนั้นการตัดสินของผู้ตัดสินเนี่ยมันทำให้ความหวังของเราเนี่ยมันเลือนหายไปอ่ะมันจากหายไปเพราะว่าพอเรามาโดนจุดโทษเราก็โดน 3-1 มันก็จบอะครับ ซึ่งเขามองว่า ไม่เห็นด้วยที่เป็นจุดโทษ เขามองว่าเนี่ยแหละคือเหตุผลที่ทำไม ผู้จัดการทีมต้องมีประชุมกับผู้ตัดสิน เพื่อจะได้มาตกลงกันว่าเฮ้ยถ้าจังหวะแบบนี้มันไม่ควรเป็นจุดโทษนะอะไรแบบนี้เขามองว่าไม่ควรเพราะเขามองว่า จังหวะเนี้ย ดูก็รู้เลยว่าโชต้าที่แต่งบอลไปอ่ะ ยังไงก็ไปตามไปเอาบอลไม่ทันเพราะว่าจับบอลไม่ดีเอง แล้ว คือกุยต้าก็ต้องออกมา เป็นจังหวะที่ถลายไปตามน้ำแล้วไปโดนคือไม่ได้ตั้งใจจะไปขวางอารมณ์แบบประมาณนั้นแหละ คือเขามองที่เจตนาแล้วก็มองที่จุดสำคัญมากกว่าคือโชต้าไม่ได้บอลแล้ว โชต้าแต่งบอลไปอ่ะ บอลมันไม่ได้ว่าได้เปรียบแล้วบอลมันกำลังจะออกหลังแล้วแบบไม่น่าไปทันในมุมของเขาซึ่งเขามองว่าถ้าแบบเนี้ยมันไม่ควรมองว่าเป็นจุดโทษด้วยซ้ำ อันนี้คือสิ่งที่เขาก็มองไม่เหมือนกันอะนะเอาง่ายๆซึ่งก็เข้าใจนะเพราะว่าเมื่อวานนี้เราก็พูดกันในไลฟ์สดหลังเกมใช่ไหมฮะผมก็พูดแล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนก็พูดว่าลูกนี้โชคดีที่ได้จุดโทษคือผมมองว่ามัน 50-50 ที่ผมวิเคราะห์ไว้ในหลังเกมเมื่อวานเนี้ย นะฮะว่า มันให้ก็ได้เพราะมันก็มีการ contact จริง ออกมาขวางแล้วก็โดนจริงแต่ถ้ามาดูในแง่ของทฤษฎีลูกบอลน่ะ มัน เหมือนโชต้าจับบอลไม่ดีแล้วผมดูคอมเมนต์ฝรั่งอันนึง ผมเห็นด้วยเขาบอกว่า ถ้าให้ดูดีๆเราลองย้อนไปดูผมดูหลายรอบมาก ตอนที่โชต้าเอาบอลลงจากเทนน่ะเทนโยนมาให้ใช่ไหมเอาบอลลงปุ๊บ เหมือนโชต้าพยายามจะแต่งบอล ล็อกหนึ่งทีแล้วแต่งบอลอ้อมหลบผู้รักษาประตูอะแต่บอลที่แตะทัชลูกนั้นเขาอะทัชไม่ดีบอลมันปิ้นหนีตัวเขา สังเกตว่า เขาแต่งบอลไปทางแต่ตัวไปทางเพราะว่าบอลมันแต่งไม่ยอมไปทางเดียวกับตัวไง แล้วก็มาโดน วิเซนเต้ กวยต้าเนี่ย contact ตรงนี้ก็เลยเป็นจุดโทษอย่างที่ผู้ตัดสินเขาก็ตัดสินนะก็เรียกได้ว่าให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้มันอยู่ที่ดุลพินิจของผู้ตัดสินซึ่งดุลพินิจของผู้ตัดสินเมื่อวานนี้ให้เป็นจุดโทษครับก็ประมาณนั้น แล้วก็หลายคน นะก็วิจารณ์ฟอร์มของเทนใช่เมื่อวานนี้เทนอาจจะดูฟอร์มหลุดๆไปบ้างแต่ว่า ลูกบอลที่จ่ายให้โชต้าไปได้จุดโทษนั้นน่ะเป็นลูกบอล world class นะ จ่ายจากนี่แดนตัวเองแล้วก็โยนยาวแม่นมากให้กับโชต้าแม่นอย่างก็จับวางเลยนะฮะลูกนี้ อ่ะ ทีนี้มาขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีสำหรับช่วงสีสันหงแดงกันสักนิดนึงนะครับ รถยนต์ Suzuki Celerio นะครับ Compact Car นะครับเป็นเจ้าของได้ง่ายๆ 328,000 บาทเท่านั้นนะครับ ครบเครื่องประหยัดน้ำมันขับขี่คล่องตัวนะครับ20 กิโลเมตรต่อลิตรแล้วก็ผ่อนเริ่มต้นสบายกระเป๋าด้วยเดือนละ 1,999 บาทเท่านั้นสนใจไปที่โชว์รูมทั่วประเทศสอบถามรายละเอียดทดลองขับได้เลยหรือว่าไปที่เว็บไซต์ suzuki.co.th ไปดูรายละเอียดของรถยนต์รุ่นนี้กันก่อนได้นะครับฝากเอาไว้ด้วยนะฮะ อ่ะมาครับ มาดูกันที่โมฮัมเหม็ดซาร่าฮะ ตัวไม่อยู่แต่ยังเป็น man of the match ยังเป็นดาวซันโวอยู่ฮะ ยิงอยู่ที่16ลูกด้วยกันตอนนี้ขนาดตัวไม่อยู่ไป2นัดนะ ส่วนโชต้าครับยิงมา10ลูกเป็นดาวซันโวอันดับ2เท่ากับว่าลิเวอร์พูล มีดาวซันโวลีกอันดับ1แล้วก็ดาวซันโวลีกอันดับ2ต่อมามาดูที่แอสซิสต์ครับเทนอาโนเป็น ดาวแอสซิสต์ตอนนี้ฮะ10ลูก ของลีกเลยนะของพรีเมียร์ลีกรองลงมาเป็นโมซาร่า9ลูกอันดับ2แล้วก็อันดับ3ครับแอนดรูโรเบอร์สันนะครับแอนดี้โรเบอร์สันเนี่ย8ลูกเท่ากับว่าอันดับ1 2 3ของพรีเมียร์ลีกแอสซิสต์เป็นของลิเวอร์พูลหมดเลย ปีนี้เกมรุกเรา ถ้าว่ากันที่เกมรุกอย่างเดียว top form มาก นะฮะ แม้ว่าจะมีบางนัดที่อาจจะผู้เล่นเหลือ10คนและเจาะไม่เข้าก็ตามแต่ว่าโดยภาพรวมเราต้องใช้คำว่าโดยภาพรวมปีนี้เรายิงกันเยอะนะ โอเคทีนี้ คุณเดฟโอคอฟเนี่ยนะครับก็เป็นนักข่าวสายหงแดงคนหนึ่งเขาก็ไปหาสถิติมาอันนี้เป็นสถิติเทียบระหว่างกองกลางด้วยกันนะเอาแค่ผู้เล่นกองกลาง เป็นสถิติค่า offensive หรือว่าค่าการเล่นเกมรุกเนี่ย นักเตะที่เป็นข่าวกับเราครับดาวรุ่งของฟูลแลมนะครับฟาบิโอคาร์บาโยเนี่ยนะมีสถิติ4ด้านนะ ที่เป็นอันดับ1อันดับ2ของลีกเลยดูฮะ อันนี้หมวดนี้เป็นอันดับ2ของลีกนะครับ แล้วก็มีอันนี้ที่เป็นอันดับ1ของลีกอันดับ1ของลีกเรียกได้ว่ามีอยู่ 3-4 หัวข้อที่เป็นเกี่ยวกับเกมรุกคือเขาเกมรุกเนี่ยโดดเด่นมาก นะเกมรุกโดดเด่นมากเป็นอันดับต้นๆของแชมเปี้ยนชิพ ไม่เขาบอกว่าเลยไม่แปลกใจที่ว่า ไม่แปลกใจที่ว่าทำไม นะครับ ฟาบิโอ คาร์บาโยดาวรุ่งพรสวรรค์คนนี้ถึงเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลแล้วว่าลิเวอร์พูลต้องการที่จะเซ็นฟรีในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเพราะว่านักเตะยังไม่ต่อสัญญาก็รอติดตามกันต่อไปฮะ มาดูกันที่ซาดิโอมาเน่กับ เกต้าบ้างอันนี้น่าจะย้อนกลับไปหน่อยแต่ว่ามีคนมาถ่ายเพิ่งลงให้เห็นนะครับ นี่ เป็นมาเน่กับเกต้าในวันที่เจอกันตอนรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายนะฮะเมื่อน่าจะสัปดาห์ก่อน หลังจบเกมก็น่าจะมีการเอาเสื้อมาแลกกันนะฮะ ก็เป็น สีสันของนักเตะหงส์ ทิ้งท้ายมาดูกันที่เจอร์เกนคล็อปมอบของนะครับให้กับแฟนบอลก่อนที่จะกลับนะฮะก็คือเราเนี่ยไปเยือนที่ลอนดอนไงที่เซลเฮิร์ตพาร์คใช่ไหม ก็แน่นอนก็ต้องเอารถบัสไปแล้วก็ตอนที่กำลังจะกลับเนี่ยก็มีแฟนบอลตามปกติฮะก็ไปส่งที่รถบัสนะตะโกนเรียกร้องเพลงเรียกชื่อนักเตะเรียกชื่อโค้ชนี่ แฟนบอลฮะดูฮะเขาก็เรียกเจอร์เกนคล็อปครับเจอร์เกนคล็อปอะไรไปเขาก็เรียกไปคล็อปแกก็อ่ะ ลงมาจากรถฮะถือของมาฝากด้วย2ขวดเขียวๆ ปื๊ดเอาไปอยากได้เอาไปนี่ผมเปิดให้ดู นี่ฮะ แล้วก็กลับขึ้นรถ แม่แฟนบอลช่างโชคดีเหลือเกินนะครับ นอกจากแบบได้เห็นคล็อปใกล้ๆได้ถ่ายรูปได้ถ่ายคลิป ยังได้เบียร์กลับบ้านไปกินด้วย <laughs> นี่สุดยอดนะอ่ะก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบคลิปนะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารตอนนี้ 235,000 Subscribe แล้วนะขอบคุณทุกคนมากๆนะครับแล้วก็ คนละ1ไลค์1แชร์ให้กับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ